ทีโมธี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 อ้า my god ไปดูหนังเรื่อง Wonka เพิ่งจบ สารภาพว่าไปดูเพราะนักแสดงนำเป็นทีโมธี เป็นนักแสดงนำคนโปรดในฮอลลีวูดที่แบบ มาจากเรื่อง Call Me by Your Name แล้วก็ผลงานหลาย ๆ อย่างที่แบบอ่านอย่างเรื่อง Dune อย่างเงี้ยก็แบบฟอร์มใหญ่ ที่คือบอกว่าไม่ได้พยายามดูตัวอย่างหนัง แล้วก็ไม่ได้ตามว่ามีหนังเรื่องอะไรเข้าบ้าง แต่พอเห็นโปสเตอร์หนังแล้วทิโมธีเป็นคนแสดงจองตั๋ว โดยที่ไม่ได้ศึกษาอะไรไปก่อนเลย ปรากฏว่าพอเข้าไปดู oh my god เริ่มฉากแรกก็คือแบบ สรุปแล้วว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ magical นิดนึง แล้วก็เป็น musician ก็คือเหมือนว่าแบบ เป็นเป็นหนังที่ร้องเพลงอะตัวที่บางทีแบบ คือแบบเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์มากอยู่แล้วอะแล้วแบบมาร้องเพลง oh my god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  คือนอกจากตัวทิโมธีที่มีเสน่ห์แล้วมาร้องเพลง แล้วความการแสดงเขาก็ดีอยู่แล้ว เพราะว่าเขาเคยเข้าชิงออสการ์ คือเนื้อเรื่องก็สนุกมาก เนื้อเรื่องก็แบบเป็นการผจญภัย เป็นการมันอ้าไปดูเอาเอง แต่ว่าแบบคือมันมีการผจญภัย มีเรื่องเกี่ยวกับความรัก เกี่ยวกับครอบครัว เกี่ยวกับความฝัน เกี่ยวกับ ความเชื่อในสิ่งที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็ไม่ spoil แต่ว่าเอาเป็นว่าสนุกมากชอบมาก คือใครเป็นแฟนคลับทิโมธีแล้วก็ชอบหนังแนวแฟนตาซีเหนือเหลือเชื่อไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย คือแบบหนังออกแนวนอกกรอบไปนิดนึงแบบเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ chocolate เกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ย เออก็ไปดู คือแบบ แล้วแบบนักแสดงที่แสดงก็ โอ้อย่างโอลิเวียโคอย่างเงี้ยเจ้าแม่ออสการ์อย่างเงี้ยฮิวแกรนท์คนที่เล่น เคยเล่น Notting Notting Hill ใช่ไหมอืม แล้วก็แบบดาราแบบดาราเยอะ ดาราแบบตัวมาเซอร์ไพรส์เยอะหลายคนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบสนุกเป็นเรื่องราวที่สนุกแล้วก็แบบอิ่มเอมไปด้วยการร้องเพลงแล้วก็แบบทำให้เรารู้สึกเพลิดเพลินไปแบบในโลกของจินตนาการโอ้ my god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  ดูแล้วอารมณ์ดีเอาจริงๆดูแล้วอารมณ์ดีเหมือน เหมือนได้กิน chocolate ดีๆหนึ่งหนึ่งชิ้นอะที่แบบกินแล้วแบบ ว้าว ดาราแบบ ดาราเซอร์ไพรส์ดาราดาราที่แบบได้เล่นอะเซอร์ไพรส์หลายคนมาก ไปดูเอาเอง แต่แบบตัวหลักๆคือดูแค่ทีโมธีแสดงก็แบบรู้สึกคุ้มค่าแล้ววะคือแบบทีโมธีคนเดียวก็รู้สึกคุ้มค่าแล้ว เอาจริงๆก็เพิ่งเข้าโรงวันนี้นะครับ วันที่เจ็ด อ่าธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็ ยังมีเวลาไปดู อันนี้ไปดูภาคภาษาอังกฤษมาทิโมธีแบบร้องเพลงเพราะมาก แต่ไม่อยากรู้อยากรู้ว่าแบบ ถ้าเป็นเวอร์ชั่นไทยเวอร์ชันอ่าภาคไทยใครเป็นคนร้องไม่แน่ใจ แต่ว่าตัวทิโมธีแบบ คือแบบเป็นคนที่ชอบเขาอยู่แล้วแหละ อาจจะเราอาจจะ bias นะเพราะว่าแบบเราชอบเขาอยู่แล้วอะคือ แล้วมาเจอเขาเล่น เล่นเล่นเรื่องแบบ เล่นแล้วร้องแบบ แล้วเต้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ <sighs> สนุกอุ่นอุ่นใจจริงๆ เหมือนได้กิน chocolate ดีๆหนึ่งชิ้น ใครที่เป็นแฟนคลับ Call Me by Your Name แฟนคลับทิโมธีห้ามพลาดเรื่องนี้ ห้ามพลาดเด็ดขาดรีบไปดูในโรง รีบไปดูในโรง แบบอ่ะคือชีวิตเราอาจจะเครียดเจออะไรมันก็แค่ไม่ได้ได้ดูอะไรนอกกรอบไม่ได้ดูอะไรนอกแนวทางที่ ที่ทำให้แบบหลุดจากจินตนาการ แต่ว่าก็มีข้อคิดดีๆแฝงอยู่ ก็อยากให้ไปดูเรื่อง Wonka ในโรงภาพยนตร์แล้วนะจ๊ะ สนุกมากทิโมธี I love you I love you I love ทิโมธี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 อาจจะทิโมธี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 เริ่มเริ่มเริ่มไปดูนะจ๊ะไปดูดูจ้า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